รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอรถเก๋งมือสองราคาแค่หลักหมื่นให้ชมนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ รถมือสองเน้นตามสภาพค่ะ ราคาแบบก่อนเก็บงานด้วยนะคะ ตามสภาพค่ะทุกท่าน Nissan Tiida นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หก ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง เอกสารครบ พร้อมโอนนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ตัดสด ดูรถด้วยตนเองกันได้นะคะ อยู่ที่อบต.ลุมพลี จังหวัดอยุธยาค่ะ โทรติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ และเดินทางไปดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ เพราะว่าเป็นรถตามสภาพนะคะ ก่อนเก็บงานค่ะ สนใจเน้นโทรนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ